สวัสดีเช้าวันที่ 8 เมษายน 2564 สวัสดีเพื่อนผู้ชม สวัสดีกัลยาณมิตร ญาติธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะ ก็มีญาติโยมมาใส่บาตรเยอะมากค่ะ 350 ถึง 400 ได้นะคะ ดังนั้นจะมีเสียงดังนิดหน่อยนะคะ เพื่อนผู้ชม ตั้งจิตนะคะ รับนะคะ บุญด้วยกัน กราบอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ กับญาติโยมชาวบ้านที่มาใส่บาตรหลวงตาเช้านี้นะคะ กราบสาธุ สาธุ สาธุค่ะ มากันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย สาธุค่ะ กราบสาธุค่ะ
นะฮะแล้วก็ตี 3เนี่ยก็
ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะมีเสียงดังหน่อยนะคะ เนื่องจากว่าญาติโยมเยอะมากค่ะ
คณะศรัทธาญาติโยมเนี่ยเข้าเข่งมาพอดี
ขึ้นนะครับผมที่นั่งนะครับขอลงนอกเลยครับ ออกมานอกเก้าอี้ครับออกมานอกเก้าอี้ครับ
ในช่วงระยะห่าง หามุมดีๆนะครับบริเวณด้านหน้านี้เป็นทางเดินบิณฑบาตหลวงตา
เอียงหน่อยเอียงหน่อยเหมือนผมนะแม่ดูเดี๋ยวดูผมยืนนะอย่างเอียงเงี้ย นั่นแหละอย่างเงี้ยนะแม่
หามุมเอานะครับนะ
เนี่ยแม่ถ่ายเลยอ้าวเดี๋ยวผมหลบให้ เนี่ยเห็นไหมภาพสวย
ครับถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะ
มามุมนี้ดิมุมนี้เนี่ยถ่ายมุมนี้มุมนี้สวยเห็นไหมเนี่ยนะ นั่นน่ะดู
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยนะครับถ่ายด้วย
ซูมเข้าไปหน่อยจะไม่ติดคนเนี่ย นี่แหละสวย
กรุณาอย่านำปัจจัยใส่
นี่ฮะก็ใกล้จะ
นี่นะครับ
นี่ฮะคุณแม่นี่คนสุดท้ายพอดีนะครับเดี๋ยวท่านก็รับบาตรแล้วก็จะขึ้นศาลาแล้วนะฮะ
ไม่ต้องรีบนะครับเรื่องผ้าไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวหลวงตาเดินไปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อันนี้ใส่หรือยังใส่หรือยัง อ้าวเราไม่บอกเดี๋ยวมาฝั่งนี้อีก เดี๋ยวอันนี้มนต์มาฝั่งนี้อ่ะพี่ไปฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้น ทันไหมไม่ทันละ ก็นึกว่าหมดแล้วนะเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ไม่รู้ใส่ย่างใส่ไปเลยไปเร็วไปดักหน้าศาลาเลยท่านขึ้นแล้วเร็ว เอาพ่อเดี๋ยวนิมนต์นะพ่อเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็วอ้อมไปนู้นเนี่ยอ้อมไปนู้นจะมาชนพระ หลวงตานิมนต์นิมนต์ อ้าว เอาเร็วเลยครับเร็วเลยครับของหนักไม่ต้องใส่บาตรนะฮะเอาชนหมาก ไม่ทันแล้วครับผ้าเดี๋ยวค่อยปูฮะเดี๋ยวค่อยปูตอนท่านธุดงค์ฮะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยก็หลวงตาบุญชื่นก็กำลังจะเดินเข้าศาลานะฮะพร้อมด้วยพระเดชพระคุณท่านเจ้าวาดและท่านพระครูของวัด ใหม่วงวันนะฮะแล้วก็สามเณรของวัด ไปเลยไปเอามา ไปเอาหน้ากากมาก่อน <laughs> หลายคนก็ยังไม่สวมใส่หน้ากากมาก็ต้องขอความอนุเคราะห์กันให้สวมใส่หน้ากากอนามัยมาซะก่อนนะฮะ นี่ฮะต้นบรรยากาศนะภายในศาลา นะครับ พร้อมนั้นครับ พร้อมนั้น ช่วยประกาศหน่อยเดี๋ยวตอนท่านพิจารณาอาหารเราไม่ถ่ายรูป ถ่ายได้ตอนให้พรนะให้ศีลให้พรได้
สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า
ไม่ทันแล้ว
เป็นพระอรหันต์
ไม่ทันแล้ว ไม่หลับแล้ว
ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอ
แต่แล้วไม่ได้ไม่ได้
ง พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
ไม่เป็นไร ใกล้ ถอยหลัง
ม
มันเทียบอาสนะถอยหลัง
ิ ข้าพระเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
ถอยหลัง
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานกราบ โตภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้วธัมมังนามัสสา มิ ข้าพระเจ้านมัสก พระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้วสังฆังนามามิ ข้าพระเจ้านอบน้อมพระสงฆ์กราบ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโม ตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้นอะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกราบ กราบ กราบ ต่อไปขออาราธนาศีลประหารที่ต่อไปครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อามะพันเต ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ สาธุ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโย อาหุนายโยทักขินายโย